ศีลพตปามาส มีความ อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธธรรมพระสงฆ์และศีลห้าบริบูรณ์ ใครเนี่ยยังมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยอยู่แสดงว่ายังไม่ข้ามผ่านตัวนี้ไปได้ พวกเราทุกคนหลายคนก็ยังมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยอยู่ ยังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอ้อนวอนขอร้องบนบานศาลกล่าวเทพเทวา ยังมีการคิดว่ามีใครดลบันดาลกรรมมีเจ้ากรรมนายเวรมาดลบันดาลให้ชีวิตเราดีชีวิตเรายากจนชีวิตเราร่ำรวย ถ้ายังเข้าใจอย่างนี้อยู่ยังอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาอยู่ก็ยังหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัย เมื่อยังมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยก็ยังทิ้งเครื่องร้อยรัดเราให้เกิดแก่เจ็บตายต่อไปไม่ได้ เมื่อเรายังมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยศีลห้าเราจะยังคงตั้งมั่นคงดำรงไม่ได้ ก็ยังมีการขาดทะลุด่างพร้อยอยู่ไปเป็นธรรมดา ต้องละให้ได้ สามอย่างแล้วสังโยชน์สามอย่างเนี้ย สองอริยบุคคลสองประเภทละได้แล้ว คนแรกคือโสดาบัน สังโยชน์สามดับคนที่สองคือสกทาคามี สกทาคามีคือผู้ที่ละสังโยชน์สามได้แต่เหนือกว่าโสดาบันดอยหนึ่ง ด้วยราคะโทสะโมหะเบาบาง ราคะคืออะไรความกำหนัดอย่างยิ่ง กำหนัดอย่างยิ่งเช่นอะไรอยากได้มากอยากได้แบบสุดๆเลยอ่าอยากได้เกินกว่าเหตุอ่ะอยากได้มันมาเป็นของเราอ่ะอยากได้แบบสุดๆเมื่ออยากได้เนี่ยมันก็พยายามจะขวนขวายเอามาเป็นของเราให้ได้เนี่ยอาการอยากได้มากเรียกว่ากำหนัดกามราคะ กามราคะคืออยากทั้งหมดอ่ะความอยากทั้งหมดที่อยากได้มาเป็นของเราแล้วอยากได้มากแล้วมันแบบมันต้องได้อ่ะเนี่ยกามราคะ หรือกามฉันทะหรือกามหรือกามหรือหรือกามอ่ะนะกาม ราคะนี่คือราคะ โทสะคือความโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายนี่คือโทสะ โทสะยังมีอยู่โทสะของเรากับโทสะของโสดาบันต่างกันนะ โทสะของพวกเราเนี่ยมันโกรธเกลียดมันอาฆาตพยาบาทมาดร้ายแล้วมันอยากทำลายคนอื่นเขา อยากฆ่าให้ตายอยากทำลายชีวิตเขาให้ล่มจมแต่โทสะของโสดาบันขึ้นไปเนี่ย จะไม่อยากฆ่าใครตายแล้วเพราะสิ่งที่เขาคิดเนี่ยแม้เขาจะโกรธก็ตามแต่เขาจะไม่โกรธไปในทางเบียดเบียนคนอื่นเลยโกรธเฉยๆคือมันเกิดความรำคาญอ่ะเกิดความไม่พอใจแต่จะไม่คิดจะทำร้ายใคร โสดาบันไม่มีแต่ว่าเราเวลาโกรธมันจะมีใจอยากทำร้ายเขาใช่ไหมมันรู้สึกอยากให้เขาล่มจมโสดาบันไม่เป็นแบบนั้น นี่คือกาม ราคะโทสะ ส่วนโมหะเนี่ย โมหะเนี่ยเป็นความลุ่มหลงความหลงไหลได้ปลื้มในทุกๆสิ่งในโลกอ่ะมันหลงไหลไปหมดอ่ะมันอยากได้อยากมีอยากเป็นมันหลงเข้าไปผูกพันมันหลงเข้าไปยึดติดถือติดไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนู้นสิ่งนี้มันหลงหมดหลงในตัวบุคคลว่าเขาต้องเป็นของเราทำไมเขาน่ารักจังเลยทำไมเขาดีจังเลยทำไมเขาคอยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ตลอดนี่เรียกว่าหลง หลงในครูบาอาจารย์หลงในลาภสักการะชื่อเสียงเยินยอเนี่ยคือตัว โมหะคือความหลง สกทาคามีเนี่ยจะมีตัวนี้เบาบางคือความหลงจะน้อยลงมากโสดาบันเนี่ยยังมีเต็มสกทาคามีเบาบาง นี่สองประเภทแรกละสังโยชน์สามตัวได้